จากครูคิมอีกแล้วในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะก็ยังอยู่ในเรื่องหินในธรรมชาติเหมือนเดิมค่ะ ขอทบทวนนะคะคลิปที่แล้วเนี่ยคุณครูนะคะพานักเรียนนะคะไปสังเกตลักษณะภายนอกของหินที่เราสามารถสังเกตได้นะคะ โดยยกตัวอย่างนะคะ เช่น สี หินบางชนิดก็มีสีเข้ม สีอ่อน หรือว่ามีหลายสีในก้อนเดียว สอง เนื้อหิน เนื้อหินเนี่ยบางก้อนนะคะก็มีเนื้อหยาบเป็นรูพรุน ส่วนบางก้อนเนี่ยก็มีเนื้อละเอียดเนียนมากเลยล่ะค่ะ อ่านอกจากสี เนื้อหิน ลวดลายค่ะ หินบางก้อนนะคะก็มีลวดลายนะคะ เป็นชั้น หรือเป็นจุด หรือบางก้อนก็ไม่มีลวดลายเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ สีเนื้อหิน ลวดลายก็ยังมีด้านอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักของหิน นักเรียนจะสังเกตว่าหินเนี่ย เราอาจจะมองว่าถ้ามันมีขนาดเท่ากัน น้ำหนักก็ควรจะเท่ากัน แต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นค่ะ อย่างหินภูเขาไฟนะคะ หินพัมมิสเนี่ยมีน้ำหนักเบามากจนสามารถลอยน้ำได้เลยล่ะค่ะ อ่านอกจากน้ำหนักนะคะก็คือความแข็งค่ะ หินเนี่ยมีความแข็งแตกต่างกันนะคะ โดยเขาก็ใช้วิธีการวัดโดยการเอามาขูดหรือว่าขีดกันนั่นเอง ถ้าก้อนที่โดนขีดเป็นรอยก็แปลว่าหินก้อนนั้นเนี่ยมีความแข็งน้อยกว่าอีกก้อนหนึ่งนะคะ ซึ่งหินนะคะที่มีความแข็งมากที่สุดก็คือเพชรนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูคิมนะคะ ก็จะพานักเรียนนะคะ ไปดูว่าหินเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ มนุษย์รู้จักนำหินมาใช้ประโยชน์ตั้งแต่ในยุคโบราณ สมัยก่อนมีการนำหินมาขูดขีดกันให้เกิดประกายไฟ หรือนำหินมาเหลาให้แหลมคมจนเกิดเป็นอาวุธเพื่อใช้ในการล่าสัตว์ต่างๆ ที่หินก้อนแรกนะคะ หินก้อนแรกก็คือหินแกรนิตค่ะ หินแกรนิตเนี่ยประกอบด้วยแร่สามชนิดนะคะ เพราะฉะนั้นหินแกรนิตเนี่ยจึงมีทั้งสีเทา สีแดงชมพู หรือมีสีดำปนอยู่ หินแกรนิตเนี่ยมีความแข็งแรงและก็สวยงาม จึงนิยมมาทำเป็นวัสดุที่ใช้ในการปูพื้น หรือแม้กระทั่งก่อสร้างต่างๆ อย่างตึกที่นักเรียนเห็นนี้นะคะ ทำจากหินแกรนิตทั้งตึกเลยล่ะค่ะ หินชนิดถัดไปเลยนะคะ หินชนิดนี้นะคะมีชื่อว่าหินบะซอลค่ะ ประโยชน์นะคะก็คือนิยมเอามาทำเป็นถนนหรือแม้กระทั่งโรยระหว่างทางรถไฟค่ะ หินชนิดต่อไปนะคะ หินนี้นะคะมีชื่อว่าหินออบซิเดียนค่ะ หินนี้นะคะมีความพิเศษก็คือเมื่อมันแตกแล้วจะมีความคมในสมัยก่อน เขาเอามาทำเป็นอาวุธนะคะ ใช้ในการล่าสัตว์นะคะ หรือตอนนี้นะคะ คนก็เอาหินออบซิเดียนนะคะ มาทำเป็นเครื่องประดับค่ะ เนื่องจากว่ามันมีความวาวสวยงามค่ะ มาที่หินก้อนต่อไปนะคะ หินนี้นะคะมีชื่อว่าหินพัมมิสค่ะ หินนี้นะคะมีลักษณะพิเศษก็คือมีน้ำหนักเบาแล้วก็มีรูพรุนนะคะ เขาจึงนิยมเอามาทำเป็นวัสดุขัดถูนะคะ เอามาขัดผิวหรือแม้กระทั่งเอามากรองในตู้ปลานั่นเองค่ะ หินชนิดนี้นะคะมีชื่อว่าหินทรายค่ะ ด้วยลักษณะเนื้อหยาบนะคะ เขาก็มาใช้ประโยชน์โดยการทำมาเป็นหินลับมีดค่ะ ต่อไปนะคะมีชื่อว่าหินดินดานค่ะ หินนี้นะคะเราเอามาทำเป็นส่วนประกอบในการทำปูนซีเมนต์นะคะ หรือแม้กระทั่งเอามาตกแต่งประดับสวนก็ได้ค่ะ มากันที่หินชนิดต่อไปนะคะ หินชนิดนี้นะคะ ชื่อว่าหินศิลาแลงค่ะ เนื่องจากว่าหินชนิดนี้นะคะ มีเนื้อค่อนข้างแข็ง จึงนิยมเอามาทำเป็นกำแพง หรือในสมัยก่อนก็เอามาก่อสร้างเป็นปราสาทอย่างที่นักเรียนเห็นนี่แหละค่ะ ค่ะ หินต่อไปนะคะ หินนี้นะคะมีชื่อว่าหินไนซ์ค่ะ หินนี้นะคะ นิยมเอามาทำครกที่นักเรียนใช้ในปัจจุบันนี่แหละค่ะ หินชนิดต่อไปค่ะ หินนี้นะคะมีชื่อว่าหินชนวนค่ะ ในอดีตนะคะ เราสามารถนำหินชนวนเนี่ยมาทำเป็นกระดานชนวน เนื่องจากว่าในสมัยก่อนยังไม่มีสมุดหรือว่าหนังสือ เด็กในสมัยนั้นเนี่ยจึงเรียนโดยใช้กระดานชนวนนี่แหละค่ะ กันที่หินก้อนสุดท้ายนะคะ หินนี้นะคะก็คือหินอ่อนนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าหินอ่อนเนี่ยมีสีขาวสวยงามนะคะ คนนะคะก็นิยมเอามาทำเป็นโต๊ะเก้าอี้ หรือแม้กระทั่งเอามาแกะสลักประดับตกแต่งบ้านค่ะ และที่สำคัญนะคะ ภาพสุดท้ายที่นักเรียนเห็นนะคะ ก็คือพระอุโบสถของวัดเบญจมบพิตรค่ะ พระอุโบสถหลังนี้นะคะ ประดับด้วยหินอ่อนจากอิตาลีค่ะ ต่างชาตินะคะ เมื่อมาเที่ยวประเทศไทยก็มักนิยมมาที่วัดเบญจมบพิตรเพื่อมาชื่นชมความงามของพระอุโบสถหลังนี้ค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูขอลาด้วยภาพอุทยานแห่งชาติภูแลนคานะคะ ที่นี่นะคะเรียกว่ามอหินขาวค่ะ อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ มีลักษณะเป็นเสาหินและแท่งหิน ซึ่งเป็นประติมากรรมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ กระจัดกระจายอยู่ตามจุดต่างๆ กลายเป็นกลุ่มหินที่มีความสวยงามค่ะ ถ้านักเรียนมีโอกาสอย่าลืมไปเที่ยวนะคะ